สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง คนเก็บฟืนนะครับ ของพี่เล็กคาราบาวนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับในท่อนอินโทรนะครับจะเป็นการ picking นะครับหรือว่าการเกานะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับตั้ง standard นะครับ เพลงนี้ไม่ได้ drop สายนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ โอเคนะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ คอร์ดแรกนะครับที่ใช้เล่นนะครับก็จะเป็นคอร์ด E minor นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจับ E minor นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย1กับสาย6นะครับขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ เกาสาย2แล้วก็3นะครับ ก็จะเป็น นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นเมโลดี้นะครับ สาย1ช่องที่3นะครับ แล้วก็2 hammer on มา3แล้วก็เกี่ยวกลับมา2แล้วก็เกี่ยวเป็นสายเปล่า นะครับ ก็จะเป็น hammer on เกี่ยวเกี่ยวนะครับ นะครับแบบนี้ โอเคนะครับต่อไปนะครับสาย2ช่อง3แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับ ก็จะเป็น นะครับ พอเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับ ตามทันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเปลี่ยนฟอร์มคอร์ดนะครับไปเล่นอยู่ในฟอร์มของคอร์ด G นะครับ แต่ว่าจะจับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกฟอร์มการจับเลยนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ สาย 6 นะครับจับที่ช่อง 3 นะครับ สาย 3 จับที่ ช่อง 4 สาย 2 จับที่ ช่อง 3 นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนสาย 1 นะครับก็จะปล่อยเป็นสายเปล่านะครับ ก็จะจับแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็จับคอร์ด G เหมือนที่ผม บอกเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับ พอได้ฟอร์มนี้แล้วนะครับ ดึงสาย 6 กับสาย 3 ขึ้นพร้อมกัน นะครับแล้วก็ดีดสาย 2 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดสาย 6 แล้วก็ 3 แล้วก็ 1 นะครับ ก็จะเป็น นะครับแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนฟอร์มคอร์ดไปเล่นในฟอร์มของคอร์ด D นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจับคอร์ด D นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จับคอร์ด D นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย 4 กับ 3 ขึ้นพร้อมกัน นะครับแล้วก็ดีดสาย 2 แล้วก็ 3 นะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ พอเล่นมาตั้งแต่คอร์ด G นะครับก็จะเป็น นะครับจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการเล่นคู่เสียงนะครับ สองสายคู่นะครับ คู่แรกนะครับ ก็จะ จับ สาย 2 กับ 3 แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกฟอร์มการจับเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเล่นไปด้วยกันนะครับ สาย 2 จับที่ช่อง 3 นะครับสาย 3 จับที่ ช่อง 2 นะครับก็จะได้คู่นี้นะครับ แบบนี้ คราวนี้ดึงขึ้นพร้อมกันครับ2ครั้ง แบบนี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับก็ไม่ต้องจับอะไรเลยครับ แล้วก็ดึงสาย2กับ3เหมือนเดิมนะครับขึ้น คราวนี้ดีด1ครั้งนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะอยู่ที่ สาย3กับ4นะครับ สาย3กับ4นะครับจับที่ช่องที่2นะครับจับช่องเดียวกันนะครับเลยนะครับแล้วก็ดึง ขึ้นพร้อมกัน นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับยกออกนะครับไม่ต้องจับอะไรเลยแล้วก็ดึง3กับ4นะครับเหมือนเดิมขึ้นพร้อมกัน นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้นะครับโอเคนะครับต่อไป จับคอร์ด E minor ครับ E minor นะครับแล้วก็ดึงสาย6กับ สาย4นะครับขึ้นพร้อมกัน นะครับ แล้วก็ดีดสาย1 2 3นะครับ พอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ โอเคนะครับท่อนต่อไป จะเป็นการเล่น chromatic scale นะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ จะเล่นเป็นตัวโน้ตนะครับก็จะเป็น นะครับแบบนี้ สาย4ช่อง2แล้วก็ช่อง1แล้วก็สาย4สายเปล่า แล้วก็สาย5ช่องที่4นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ โอเคนะครับต่อไป จะเล่น อยู่ในฟอร์มของคอร์ด C นะครับต่อไป แต่ว่า C ที่จะจับนะครับจะเพิ่มนิ้วก้อยนะครับเข้ามานิ้วก้อยจะกดที่สาย1ช่องที่3นะครับ แบบนี้ นะครับจับฟอร์มแบบนี้ พอเล่น chromatic เข้ามานะครับ แล้วก็จะจับ C เลยนะครับ C แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย5กับสาย1ขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสาย2แล้วก็3นะครับ ก็จะเป็น นะครับ พอเล่นรวมกับโครมาติกก็จะเป็น นะครับ นะครับตรงนี้จะค่อนข้างเข้า จังหวะเร็วนิดนึงนะครับ จะต่อเนื่องกับคอร์ด C เลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ จะเล่นคู่เสียงนะครับ สาย5นะครับให้จับที่ช่องที่2นะครับสาย1ก็จับที่ช่องที่2ครับจับ2เส้นแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึง5เมื่อกี้ผม สาย1นะครับจับที่ช่อง2สาย5จับที่ช่อง2เหมือนกันนะครับจับ5กับแค่5กับ1นะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็ดึง5กับ1นะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นสายเปล่านะครับดึง5กับ1อีก1ครั้ง นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง3นะครับแล้วก็จับต่อไปนะครับจับคอร์ด D แล้วก็ดึงสาย4กับ1ขึ้นพร้อมกัน นะครับ นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับยกนิ้วกลางขึ้นนะครับยังอยู่ในฟอร์มของคอร์ด D นะครับ ยกนิ้วกลางขึ้น แล้วก็ยกนิ้วกลางขึ้นแล้วก็ดีดสาย1แล้วก็ดีดสาย2นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเล่นฟอร์มของคอร์ด G ก่อนนะครับ ก็จะจับในลักษณะนี้เดี๋ยวจะบอกฟอร์มจับนะครับ สาย1จับที่ช่องที่7นะครับ แล้วก็สาย2จับที่ช่อง8นะครับจับแค่2เส้นนะครับ ต่อไปครับ ดึง1 2 3ขึ้นพร้อมกัน นะครับ เบสก็จะเป็นตัว G นะครับ สาย3ต่อไปนะครับ ถอยออกมานะครับจับที่ สาย1จับที่ช่อง5นะครับคราวนี้ สาย2จับที่ช่อง7นะครับ แบบนี้นะครับ จับ1กับ2เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดึงสาย4 2 1นะครับขึ้นพร้อมกัน นะครับ ก็จะเป็น นะครับ โอเคนะครับต่อไป ถอยออกมาอีกนะครับคราวนี้สาย 1 จับที่ช่องที่ 3 สาย 2 จับที่ช่อง 5 นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดีดดึง 1 กับ 2 ขึ้นพร้อมกัน นะครับโอเคต่อไป ถอยออกมาอีกนะครับคราวนี้สาย 1 จับที่ช่องที่ 2 สาย 2 จับที่ช่องที่ 3 นะครับแล้วก็ดึง 1 กับ 2 เหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น นะครับ โอเคต่อไปนะครับ คราวนี้จับ สาย 1 อยู่ที่ช่อง 3 สาย 2 อยู่ที่ช่อง 5 นะครับ คราวนี้จะเกี่ยวเบสสาย 6 นะครับขึ้น ก็ให้ดึง 6 1 2 นะครับขึ้นพร้อมกัน นะครับพอเล่นรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เล่นแบบนี้อีกหนึ่งรอบ นะครับโอเคนะครับก็จะเข้า ท่อนร้องนะครับต่อไปนะครับก็ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงคนเก็บฟืนนะครับของ พี่เล็กคาราบาวนะครับเพลงนี้ก็ น่าสนใจนะครับก็เพราะนะครับมีเมโลดี้ที่สวยงามนะครับ ก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรนะครับหรือว่าอยาก ให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ